วันนี้ค่ะจะเล่นอาบงอัด EP 2กันนะคะสีชมพู สีน้ำเงิน สีขาว เดี๋ยวให้พี่ไปเอาฉลากพี่เอาฉลากมา
โอเคค่ะไม่ได้เอาก่อน
นะคะ มา
เราเสร็จแล้วแล้ว
ขอจับก่อนนะ เราจับสองใบนะคะ ก็ให้น้องด้วย นี่ของเรานะนี่ของเรา ห้ามให้ใครดูนะ ของเรา นี่
โอ้โหเลย
ของ นี่ของสีขาวนะคะ สีขาว สีขาวนะ คนนี้นะ
ใครจะเป็นฆาตกรแต่ตอนนี้เราไปทำพาร์ทกันดีกว่า
ใช่
เอาไปเร็ว เฮ้ยมีพาร์ทสีแดง
นี่ค่ะนะคะ ของเรา
เราจะแกตัวเสร็จแล้วไปละ ต่อสายไฟ
ต่อสายไฟ
I am a wee balloon.
อันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ทำพัดจรวด
พาร์ทยิงจรวด
ค่ะเสร็จแล้ว
ทำจรวดเสร็จแล้ว แล้วต่อสายไฟเป็นไงบ้างคะ
ต่อไปเราก็จะ นี่
ต่อคิวต่อคิวแล้วสีขาวสีขาวนี่ล่ะคะจะขับรถไปไหน
คุณในยานนะคะพอดีเราหิวทำไงดีเอ่ยอ๋อ เดี๋ยวทำซูชิกินกันนะคะ
รู้แล้วใครเป็นฆาตกร สีชมพู
สีน้ำเงิน นี่นะคะ น่ากินสุดๆไปเลย
ไปกดปุ่มดีกว่า
อย่ามันไม่มีปุ่ม
นี่
อะไรคะซื้ออะไรมาคะเนี่ย
นี่ช็อกโกแลตน่ารักไหมเนี่ยเป็นรูปซูชินะคะนี่นี่เป็นไข่
ไหนไหนดูหน่อยค่ะ
นี่เป็นไข่นะ
เป็นไงคะซื้อมาจากที่ไหนคะ
นี่ถือครับ นี่นะคะซื้อจากเซเว่นค่ะ
ไหนดูรูปหน่อยสิคะ
เป็นรูปไข่
รูปไข่ค่ะ
น่ารั ก วันทูที่
ถ้าใครอยากทานนะคะก็ไปซื้อได้ที่
เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ
เป็นช็อกโกแลต
ซีเซเว่นอีเลฟเว่นใช่สปอนเซอร์ไหมคะยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ เชิญนะคะ
นึกว่าของเล่น
เชิญเป็นสปอนเซอร์ได้นะคะ
กินเลย อาหาร
อืม
ผมให้คุณอยากกินอะไรผมให้คุณไปกินนะขอให้คุณกินนี้
เด็กๆชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นึกว่าของเล่นตกใจนึกว่าอะไร
<laughs>
นึกว่าของเล่นที่ไหนได้
เป็นช็อกโกแลตจริงๆค่ะทานได้ด้วยค่ะ
ผมขายเอาเกะก่อนเอาเกะไม่ใช่แบบเบาๆนะคะนี่ ไม่ถือก่อนครับถือก่อนผมรีวิวกล้องก่อน เฮ้
แบ่งพี่พิมพ์ด้วยสิคะ
นี่ครับ นี่อะไรอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่น่ารักอ่ะนี่พี่พิมพ์ทำอะไรอ่ะ
ไปหน้านี้อร่อยแน่
นี่คือ
<laughs>
อะไรเอ่ย กุ้งจุ๊บเป็นทอดค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ อ่ะกินแล้วนะ
อ๋อ
อืม
ทำไมเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้หายไปครึ่งตัวแล้ว
แต่ตอนนี้ไม่มีใครฆ่ากันเลยนะคะ
มัวแต่แวะกินช็อกโกแลตอร่อยอยู่ค่ะ
เฮ้ยใครเป็นฆาตกรฆ่า
อันนั้นทำอะไรอยู่คะ สแกนอยู่เหรอคะ
แกเลยนะคะ
นะคะ
ไม่ทำ
อร่อยมาก
เอาไป
เฮ้ย นี่อะไรไม่เอาแซลมอนค่ะ เจ๊ อืม อร่อยมากๆค่ะ คุณแม่อยากกินไหมคะ
ฆาตกรขอดับไฟ
คุณแม่อยากกินไหมคะ เอาไหมคะ
เดี๋ยวดับไฟได้ไหมข้าจะได้สมจริงว่าฆาตกรดับไฟ
ไม่ได้ นี่ค่ะเป็นปลาหมึกน่ากินมาก แม่คุณแม่อยากกินไหมคะ เลยค่ะ
แม่ก็อยากกินค่ะ เฮ้ยฆาตกรมา
ใช่ค่ะแล้วก่อนดับไฟ
ให้ไปดับไฟ
แสดงว่าสีน้ำเงินเหรอคะเป็นฆาตกร
ไม่ใช่หรอมั้งคะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาสีขาวไปช่วยแล้วค่ะ
เอ้ยครับต้องไปเลยครับ
สีขาวไปช่วยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับแล้วก็น่าจะปิดไฟก่อน
สีขาวก็เล่นไฟ
แล้วก็โดนแล้วก็ปุ๊บปึ๊บ โวน
เอาใหม่ไม่มีใครออก
อยู่เดียวก็ชนะหรอกค่ะ
ผมเป็นฆาตกรนะครับ
<laughs> ปรากฏว่าฆาตกรฆ่าสี
มาต่อค่ะ
น้ำเงินหรือสีฟ้าคะ
เดี๋ยวเลยค่ะ
สีน้ำเงินตาย อ้าว game over ใช่ไหมคะ
ไปค่ะต่อไปค่ะ
ชนะแล้ว ต่อเล่นต่อได้อีกเหรอคะ
ผมจับแล้วค่ะ
อ้าวเมื่อกี้จบเกมแล้วหรือยังคะ
จบเกมแล้วค่ะ
จบเกมแล้ว
คุณรู้เลยค่ะ ว่าใครเป็นฆาตกร อันนี้ของผมนะคะของผมสีนี้นี่ของ
อ๋อ
สีขาวนะครับ
มันดูไม่ได้อ๋อ
นี่ผมรู้เลยเขาใครเป็นฆาตกรคุณแน่เลย
<laughs> คุณเล่นกัน3คนคุณก็รู้กันแล้วสิ
อย่า
ก่อใส่ไฟ
เฮ้ยฆาตกรไม่สามารถทำอะไรได้
เราค่อยทำไปรูดบัตรก่อน รูดบัตรตรงนี้
สีขาวก็เล่นอยู่คนเดียวเลยนะคะ
ไม่ใช่เอาผิดแล้ว
สีขาวว่าไงนะคะ
ลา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 
อ๋อ แล้วใครจะเก็บบ้านคะรกขนาดนี้ใครจะเก็บบ้านคะเนี่ย
แย่ค่าสีชมพูนะคะทุกคน
ไม่มีใครรู้ค่ะ
พี่มาสแกน เดี๋ยวทำอะไรอยู่อ่ะขอทำได้ดิ ตายแล้วผมไม่ฆาตกรผมเป็นวิญญาณ
อ๋อแอบฆ่าตอนไหน
ฆ่าเองเดือด
แอบฆ่าตอนไหนกล้องไม่ได้ไปดูเลย game over 2 ครั้งแล้วนะคะ
ไปค่ะ ต่อไปมา จะมีอีกนะคะกำลังสนุก เอาใส่จับเขย่าก่อน
เห็นไหมคะเราไม่จำเป็นจะต้องเล่นโทรศัพท์นะคะเราเล่นกันเองเราก็มีความสุขสนุกได้เช่นกันนะคะ
เอ้าคุณก็รู้เดี๋ยวนี้ไม่ฆาตกร
คุณอยากได้อันนั้นน่ะเอาใหม่เลยคุณอยากได้
ไม่ใช้เขย่าเองคุณที่โกง
ผมอยากเป็นฆาตกร
มาผมฆาตกร
ตกลงสีขาวไม่ไปทำภารกิจเลยนะคะสีขาว
เอาก่อนผมขอก่อน อันนี้ของน้องผมนะครับคุณรู้อ่ะรุ่นนี้ให้จับหลับตาจับดีกว่า
นี่ของสีขาวค่ะ ของสีขาว ของสีขาว
นี่ ผมเป็นคนบริสุทธิ์นะคะ ผมเป็นคนบริสุทธิ์นะคะ
สีชมพูเป็นฆาตกรนะคะเชื่อผม
นี่นะครับ จังหวะนี้ผมก็จะหาที่แอบนะฆาตกรก็จะยัดไปนะฮะ
วันนี้ครับวันนี้ครับ
พอดีผมไปเติมตังมาผมมีพาร์ทแบบนี้ด้วย
มีพาลูกบัตร
น้องนั่งดีๆนะครับน้องนั่งดีๆนะครับ
เชื่อผมได้นะครับผมมีพาลูกบัตรนี่ลูกบัตร
โอ๊ย ถั่วหล่น
คุณดูสิครับผมลูกบัตรตี ตี
อ๋อไม่รูดบัตรด้วย
ใช่ค่ะ
เกมจริงๆรูดบัตรได้ด้วยไหมคะ
จริงๆลูกบัตรวันนี้เลยค่ะ นี่วันนี้เลยวันนี้เลย
ฆาตกรรูดบัตรได้ด้วย
เหรอคะ
อะไรฉันเป็นสวาย
ฆาตกรทำงานยังไม่ได้เลย
โอ้ยเขานั้นไม่ได้เขาต้องแยกกัน
ฉันเป็นสวาย ฉันเป็นสวายนะคะ
มานี่
ไปแยกกันเลยไม่ต้องใกล้นะวันนี้ค่ะแบบเงียบๆค่ะ ไม่ต้องตามฉันมา
ไม่ได้ตาม
เมื่อกี้จะมาทำอะไร มานะคะมาแกไปไกลๆกันสิ
มากินถั่ว
เมื่อกี้ถั่วทำไมแกกินแล้ว มานะคะ นี่เลย
แกดูบัตรไปแล้ว
พี่พิมพ์
ยัง
เราเลิกเล่นนะ
แกรู้บัตรไปแล้ว
อันนั้นตายที่ฉันเป็นฆาตกร
ไปเลยไปไกลๆเลย แล้วนะคะไปดูกันก่อนเดี๋ยวเราแอบเดินตามให้เพื่อให้ดูบัตรได้นะคะ เราแอบเดินตามเพื่อให้ดูบัตรได้ พาอันนี้ด้วย
พาอะไรพาของกิน
พาของยาสีฟัน
เดี๋ยวเสร็จเราก็ต้องมาเก็บถั่วเนี่ยอะไรห่างแล้วเนี่ย
น้องขาวเป็นเปล่า ฆาตกรไม่ฆ่าใครเลยนะทุกคน ฆาตกรต้องปิดไฟเป็นฆาตกรปิดไฟด้วย
สีขาวจะตกรถไหมคะเนี่ย
พนักงานปิดไฟ เฮ้ยยังไม่ดับเลย ไม่ดับเลย
ถ้าเราปิดไฟใช่ไหมคะ เดี๋ยวสีขาวก็จะไปเปิดไฟค่ะ
อันนี้น่ากลัวสุดแล้ว
เอ็น เอ็น เอ็นครับ
โอ้ใครอ่ะ
เอาเอว
ดับไฟ
เอว
ไฟเอ้ย
แม่หยุดแล้วนะคะ
ไฟ